แม่พอใช้ปีโอ้ยก้านคอเลย
จะเป็นเด็กวัยมัธยมนะครับ
แม่พอใช้ปีโอ้ยก้านคอเลยครับถ้าน็อกลงไปนี่จบเลยนะครับ
น่าจะจบแล้วครับ
ถ้านับ10นี่รางวัลพิเศษจากแอนตาซินนะครับ ดูแล้วรอดไม่รอด
โอ้โหยังรอดครับ
เรียบร้อยครับโอ้โห
เด็ดขาดดีไม่ต้องซ้ำครับจับตาดูดีๆครับแข้งขวาของบัวลอยมาแข้งซ้ายนะครับโอ้โห
ซ้ายหน้าครับเต็มข้อเลยครับ
ตาลอยแล้วครับตอนนี้
ดูครับมุมหลังครับ เต็มทัดดอกไม้เต็มกกหูเลยครับ มาดูขา กระตุกเลยนะครับ ดูปลายเท้าของโจชัวครับกระตุกเลยครับ เปี้ยงเข้าไปครับเต็มข้อล่อเต็มแข้งครับ รับ 10,000 บาทแน่นอนครับจากแอนตาซีนอาจารย์ปิยะเหล็งสุดใจพยักหน้าเรียบร้อยแล้วครับ
จะเป็นเด็กวัยมัธยมนะครับ
แม่พอใช้ปีโอ้ยก้านคอเลยครับถ้าน็อกลงไปนี่จบเลยนะครับ
น่าจะจบแล้วครับ
ถ้านับ10นี่รางวัลพิเศษจากแอนตาซินนะครับ ดูแล้วรอดไม่รอด
โอ้โหยังรอดครับ
เรียบร้อยครับโอ้โห
เด็ดขาดดีไม่ต้องซ้ำครับจับตาดูดีๆครับแข้งขวาของบัวลอยมาแข้งซ้ายนะครับโอ้โห
ซ้ายหน้าครับเต็มข้อเลยครับ
ตาลอยแล้วครับตอนนี้
ดูครับมุมหลังครับ เต็มทัดดอกไม้เต็มกกหูเลยครับ มาดูขา กระตุกเลยนะครับ ดูปลายเท้าของโจชัวครับกระตุกเลยครับ เปี้ยงเข้าไปครับเต็มข้อล่อเต็มแข้งครับ รับ 10,000 บาทแน่นอนครับจากแอนตาซีนอาจารย์ปิยะเหล็งสุดใจพยักหน้าเรียบร้อยแล้วครับ